อ่าสวัสดีครับนี่ผมวุฒิครับวันนี้ก็เอ่อพา เอฟ ซี มาดูอ่าน้ำแต่วันนี้ได้เปิด test น้ำนะที่สวนของลุงกับป้านี่ฮะเจ้าของก็นั่งอยู่นี่ฮะอ่าลุงนั่งอยู่นี่เป็นระบบโซล่าเซลล์นี่ฮะที่ว่าเอ่อติดปั๊มมิซูนะฟังพอใจของลุงเห็นแล้วเป็นไงบ้างฟังว่านอนไม่หลับเลย
พอใจพอใจพอใจ
พอใจไหม
ใจมาก
<laughs> พอใจมากเลยฮะ
ใช้ได้ใช้ได้
ใช้ได้เลยนะก็เป็นเหมือนระบบไฟฟ้าปกติเนาะนี่ฮะเดี๋ยวให้ดูตัวปั๊มนะอ่านี่ฮะปั๊มมิซูห้าแรงที่เราได้ติดตั้งกำลังทำโครงหลังคาอยู่นี่ฮะ นี่ฮะอ่านี่ฮะก็เป็นทุ่นลอยตรงนี้แล้วก็กำลังทำโครงหลังคาก็วันเนี้ยที่ว่าวันนี้จะเสร็จแล้วนี่ฮะแล้วก็นี่ฮะต่อจำเข้ามาแล้วอันนี้แผงยี่สิบแผงนี่ฮะแผงโซลาร์เซลล์ทั้งหมดยี่สิบแผงแล้วก็มีชุดตู้ control ตรงนี้ให้นี่ฮะแล้วก็เป็นระบบน้ำที่กำลังให้อยู่เดี๋ยวผมพาไปดูหัว นี่ฮะของลุงนี่ครับเขาก็ถือว่าโอเคเลย ประมาณสองร้อยที่เปิดเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยคือประมาณสองร้อยหัวสองร้อยสี่หัวตอนนี้นะฮะ เนี่ยนะในในโซนนี้สองร้อยสี่หัวนี่ฮะก็พอดีมีทีมมีอ่า ญาติป้าเขามาดูงานอยู่แถวเอาใหญ่เอาช่ออยู่เขาก็สนใจอยู่เหมือนกันฮะนี่ฮะ เพราะว่ามันประหยัดเรื่องไฟได้แล้วก็ปัญหาเรื่องไฟตกก็เหมือนไฟสามเฟสนี่ฮะอ่านี่ฮะ ดูรัศมีนะรัศมีก็ประมาณนี้เลยเห็นไหมฮะ ออกมาตั้งแต่นี่ฮะถึงนี่เลยเลยเลยโคกฮะเลยโคกเนี่ยทุกเกือบคือทุกหัวเลย balance เอา อันนู้นปลายสายอยู่ตรงนู้นเดี๋ยวให้ดูนี่ฮะดูรัศมีของหัวงูเห่านี่ฮะเป็นหัวงูเห่าเป็นระบบเบาเบานะนี่นี่เปิดเต็มด้วยนะ อ่าเปิดเต็มด้วยนี่ฮะเปิดเต็มด้วย ก็ถือว่าโอเคเลยนะฮะน้ำเจิงเลยนะช่วงนี้ประมาณบ่ายสองเกือบเกือบบ่ายสองแล้วบ่ายโมงกว่าเนี่ยโครงสร้างอยู่ประมาณนี้นะฮะโครงสร้างอยู่ประมาณนี้ นี้ผมก็พยายามรีวิวให้ทาง เอฟ ซี ที่ติดตามได้เห็นผลงานของจริงๆก็คือจริงๆอ่ะไม่มีอะไรมากก็คือเป็นปั๊มไฟฟ้าปั๊มไฟฟ้าทำงานยังไงระบบน้ำก็ได้อย่างปั๊มไฟฟ้าอย่างนั้นแต่ถ้าแสงอ่อนหน่อยระบบน้ำชุดเนี้ย มันก็จะเบาหน่อยนี่ฮะอ่าเห็นไหม ดูรัศมีเนี่ย อ่าถือว่าโอเคเลยนี่ฮะ นี่เห็นไหมฮะรัศมีได้หมดเลย อันนู้นปลายสายอะป่ะชุดนู้นเหรอ ปลายสายอยู่นู้นใช่ไหม อ๋อโหมันก็
แล้วอันเนี้ย
มันเลยวงเลยนะ
เล็กเลยนะวันนั้นที่เรามาดูกันเนี่ยเห็นไหม
อ๋อเส้นนี้มันจะท่อเล็กหน่อยนะไม่ได้อ๋อไม่ได้เปลี่ยนใช่ไหม
เนี่ยเออ เออ
อ๋อ เนี่ย อ่า อ่าแล้วยังคืนนี้ยังไม่ได้ balance หัว
ยังไม่ได้ล้าง
อ๋อยังไม่ได้ balance มันก็เลยออกเท่าไรเท่านั้น <laughs> นี่เดี๋ยวให้ดูนะ อ่าเดี๋ยวผมไปดูไกลๆนู่นเลยแล้วดูว่ามัน อ่ารัศมีได้ประมาณไหนเพราะอันนี้ยังไม่ได้ balance ปรับแต่งให้มันเวลาเปิดสองประตูซ้ายฝาสี่หัวเนี่ยถ้าเปิด balance กันเนี่ยมันน้ำก็ออกโอเคอยู่เนี่ย อ่าอันนี้ไปปลายสาย อ่าไปปลายสายน้ำก็จะเบานิดนึง แต่ดูรัศมีวงวงน้ำตาม ตามคาบเงาของมันความเปียกของมันเห็นไหมฮะ รัศมีวงน้ำ ก็ถือว่าออกได้เต็ม steam ของเขาอะฮะสองเมตร เห็นไหมสองเมตรกว่าอ่า เดี๋ยวไปดูปลายสายชุดนู้น ชุดนู้นนะปลายสายชุดนู้น อ่า เนี่ยทั้งแผงเลยทั้งโครงทั้งหมดเลยเนี่ยเปิดพร้อมกันหมดเลยฮะ ปั๊มมิตซูบิชิห้าแรงอ่าห้าแรงเป็นไฟสามเฟส ก็สองร้อยหัวเหมือนปกติที่เราติดไฟบ้านเห็นไหมฮะแต่เราไม่เสียค่าไฟเราจะเปิดทั้งวันก็ได้ก็ประมาณทำงานเริ่มทำงานประมาณแปดโมงแปดโมงก็ทำงานเต็มเฮิร์ตทำงานเต็มเฮิร์ตก็ได้ รัศมีน้ำเท่าเท่ากันตรงนั้นนะ ก็ถึงประมาณสี่ห้าโมงเย็นอ่า อันนี้มาดูปลายสายนี่ฮะปลายสาย ปลายสายที่ไกลที่สุดนี่ฮะก็จะอยู่ประมาณนี้ เห็นไหมอันนี้ที่ อ่าป้าเขายังไม่ได้ปรับ balance หัวเขาเขาเปิดเท่ากันหมดเลยเปิดเต็ม steam หมดเลยนะ ตั้งแต่หัวแรกเขาก็เปิดเต็มเลยเห็นไหมหัวแรกนะฮะเปิดเต็มเลยแล้วก็มาหัวสุดท้ายเปิดเต็มเลยนี่ฮะ เปิดเต็ม steam ของเขาเลยเห็นไหม จะได้อยู่ประมาณนี้รัศมีปลายสายเนี่ยจะอยู่ออกประมาณเมตรเมตรหนึ่งเมตรเพราะมันปลายสายน้ำก็จะเบานิดนึงก็ตาม ตามกระแสตามแรงของปั๊มตามเฮดของปั๊มแค่นั้นเองฮะแต่ถ้าเขาปรับต้นคือปรับตั้งแต่ต้นสายอ่ะคือ balance วาล์วคือการ balance วาล์วหน่อย balance balance วาล์วไล่ไล่ให้น้ำเสมอกันแค่นั้นเองฮะถ้าเราไล่ตั้งแต่ชุดนู้น น้ำปลายสายมันก็จะออกแรงเพราะปลายสายเราเปิดสุดแต่เราเบาเอ่อต้นสายอ่ะ นิดนึงอ่าเบาต้นสายนิดนึงนั่นเองฮะ ก็ นี่ฮะมาดูหน้างานว่าความพอใจของลุงกับป้าถือว่าโอเคเลย ก็สองร้อยหัวถามว่าทำได้ไหมทำได้นี่ฮะแต่ถ้าอยากให้ เอ่อแบบแรงพุ่งเต็ม steam ไปเลย เนี่ยอาจจะลดลงมาสักร้อยแปดสิบอ่า หรือไม่ก็ balance balance วาล์วเพราะข้างล่างอ่ะมันเกินเยอะเลย มันเกินหลุมเกินอะไรเยอะเลยแล้วก็ balance วาล์วชุดล่าง เอ่อให้น้ำมาออกปลายสายได้ดี อ่านั่นเองครับผม อ่ะมาดูเนี่ยเนี่ยปลายสายชุดเนี้ยแถวเนี้ยจะยาว ที่ว่าแถวเนี้ยจะยาวเห็นไหม พอแถวเนี้ยยาวเนี่ยน้ำจะออกไม่แรงแล้วก็ยังไม่ได้ balance อันนี้เลยเปิดเต็ม นะฮะอ่าผมก็อยากให้ทาง เอฟ ซี ได้เห็นนะฮะ เห็นไหมอ่าเดี๋ยวไปดูโซนนู้น นู่นโซนนู้นก็โอ้เต็มเลย ถือว่าโอเคนะผมว่า หรือว่าทาง เอฟ ซี ว่าไงก็ลองคอมเมนต์กันดูนะถ้าไม่พอใจไม่แรงเหมือนปั๊มไฟฟ้าก็ว่ากันไปนะสองร้อยหัวสองร้อยหัวทำได้ขนาดนี้กับปั๊มมิตซูบิชิห้าแรงระบบโซลาร์เซลล์ อ่ะ ทำได้ขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคนะ พี่จะบอกมันจะไม่แรงเหมือนปั๊มเอ่อตัว น้ำมันอ่านั่นว่าไป <laughs> พอถ้าเป็นปั๊มน้ำมัน เปิดหมื่นหัวก็ยังได้ถ้าเครื่องแบบเป็น แรงๆฮะ <laughs> แล้วก็เร่งมันเต็ม steam ถามว่าเปิดได้หมดนะ เพราะว่ามันเร่งได้ไงแต่ปั๊มไฟฟ้ามันทำงานตาม ตามเฮิร์ตทำงานตามแดดทำงานตามสเปคปั๊มมันเร่งไม่ได้ แค่นั้นเองเนี่ยแดดอ่อนแดดอ่อนน้ำก็ออกเห็นไหม คือถ้าแดดอ่อนเนี่ยน้ำก็จะออกเบาหน่อยนั่นเองรัศมีวงมันจะแคบหน่อยแต่พอแดดมามันก็เต็ม steam ของมันนั่นเองฮะ เห็นไหมฮะเลยหัวเลยโคกมานี่เลยฮะ อ่าเนี่ยผมพยายามทำให้เห็น ในรูปแบบที่ติดตั้งแล้วถามว่า มันจะคุ้มทุนไหม คือค่าไฟเป็นศูนย์บอกได้เลย ไม่เสียแล้วฮะไม่เสียแล้วเราจะให้น้ำเช้าเย็นอย่างนี้หรือจะเปิดทั้งวันทั้งวัน ตลอดเนี่ยก็ได้เห็นไหมฮะ คือมีแสงปุ๊บเราเปิดไว้ปั๊บเลยก็ได้แต่ถามว่าถ้าเป็นสวนทุเรียนไม่ได้มันก็ต้องเปิดแค่ช่วงเวลาให้น้ำแต่ถ้าเป็นสวนมะพร้าวสวนปาล์มอะไรเงี้ย ติดทิ้งไว้เลยจบเลยนะก็คือ เอ่อเราอาจจะทำวาล์วใหญ่คุมไว้ ครึ่งวันมาสับ เปลี่ยนอย่างนั้นก็ได้อ่ะ มันก็เปิดได้ฮะสองสามร้อยหัวถ้าเป็นสิบห้าแรง โอ้โหคิดดูเท่าไหร่ไปอันนี้ห้าแรงยังสี่เอ่อสี่ร้อยหัว เอ้ยยังสองร้อยหัว สิบแรงก็จะเพิ่มมาหน่อยประมาณสามร้อยหัวสิบห้าแรงก็ เปิดทิ้งสี่ห้าร้อยหัวสบายๆฮะ มันก็ดูที่กำลังเนี่ยฮะพอเป็นต้น เป็นต้นสายที่ยังไม่ได้ปรับ balance ดู รัศมีออกไปเกือบ เกือบสามเมตรอ่ะ <laughs> นี่ฮะ เนี่ยผมทำให้คือให้เห็นว่าเนี่ยไม่ได้ balance นะไม่ได้ balance เห็นไหมถ้าถ้าเรา balance วาล์ว ไล่น้ำเนี่ยน้ำจะออกเสมอชุดปลายเนี่ยจะออกแรงเท่าเท่าต้นเลยต้นวงมันก็จะแคบหน่อยฮะแต่จะเป็นอย่างนี้โอ้โหดู กินรัศมีกว้างมากเลยเห็นไหม เนี่ยกินรัศมีกว้างมากเลย อ่าสนใจก็ลองสอบถามผมได้นะ ทางทีมงานผมก็เนี่ยรับติดตั้งทั้งหมดฮะก็เสร็จแล้วนี่เหลือรอรอแค่ฝางอย่างเดียวที่ฝาง ดูรัศมีพอแดดแรงนี่ออกมาทางนี้เห็นไหม <laughs> เนี่ยแรงมากเลยเนี่ยปั๊มห้าแรง ก็แพผมทำสี่สี่ถังคนลงไปทำงานได้เห็นไหมฮะอ่า นี่ฮะ ความพอใจก็ถือว่า เจ้าของพอใจมากนี่ครับ ดูรัศมีน้ำชนกันเลยนะ เห็นไหมรัศมีน้ำชนกันเลย เนี่ยอ่า อันนี้มันแรงเพราะว่าเออ ไอตัว ข้างบนนู้นเขาไม่ได้ balance ไง ดูเห็นไหมแรงดีจริงๆอ่ะให้ดูอีกสัก โซนหนึ่งโซนนี้เนี่ย อันนี้เป็นเป็นท่อหกขุนนะฮะท่อหกขุน ท่อที่ตั้งขึ้นนะฮะ ท่อเมนก็เอ่อเดินมาสี่แล้วก็มาเป็นสองนิ้วครึ่งนี่ฮะ ประตูสองนิ้วครึ่งเข้าไป เนี่ยแล้วก็อันนี้มาเข้าเนี่ย เอ่ออันนี้ลดเลยนะที่ผมก็ทำไว้สองนิ้ว ครึ่งลดเป็นนิ้วหนึ่ง เออเป็นนิ้วครึ่งเนี่ยลดเป็นนิ้วครึ่งใช่ไหม เนี่ยลดเป็นนิ้วครึ่งยิงเข้าไปซ้ายฝาอย่างนี้ ยิงเข้าไปซ้ายฝามาทางนี้แล้วก็นิ้วครึ่งยาวแล้วก็นิ้วครึ่งยาวนี่ฮะออกไปนู่นเลย เห็นไหมฮะมันต้องมี อย่างนี้เลยครับ อ่าเห็นไหม แต่ลุงเขาจะทำประตูเยอะหน่อย นี่ฮะลุงเขาจะทำประตูเยอะหน่อยเพราะว่าเขาเผื่ออนาคต ถ้าอนาคตเนี่ยเขาจะเปิดเป็นโซนๆเนี่ยถ้าโซนเนี่ยเพราะว่า ในแต่ละพื้นที่ต้นไม้จะออกดอกไม่เหมือนกันการ control ของเขาจะง่ายเพราะว่า เขาประสบการณ์ของเขาคือมีสวนเยอะลุงเขามีสวนเยอะอยู่แล้วเขาก็ จะมีปัญหา <coughs> พอเวลาทุเรียนมันออกไม่เสมอกันเนี่ยถ้าวาล์วถ้าทำวาล์วน้อยเนี่ย การปรับการให้น้ำมันจะยากตรงนี้แต่ถ้าอย่างเงี้ยโซนไหนไม่ออกเขาก็จะปรับได้ปรับวาล์วได้ ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ทางหลังก็จะมาซอยมาซอยประตูไว้เผื่อเผื่ออนาคตทุเรียนต้นใหญ่เงาะต้นใหญ่เพราะมันออกดอกไม่เหมือนกันเขาก็ต้องทำประตูซอยช่วยอย่างนี้ฮะ อ่า นี่ก็ถือว่าโอเคนะฮะ อ่าอันนี้ก็มาให้เห็นผลงานแล้วนะว่าปั๊มห้าแรงเนี่ย สองร้อยหัวทำได้ครับ balance ทีนี้เดี๋ยวเราต้องไล่เดี๋ยวลุงเขาป้าเขาจะได้ balance วาล์ว ให้มันไปออกปลายสายตอนนี้ปลายสายก็ออกอยู่เนี่ยออกอยู่ ออกอยู่แต่ว่าไม่ได้แรงแต่ว่าถ้าเรา balance ตรงนี้ให้รัศมีมันมันมันอยู่ในวงแล้วก็ให้ปลายสายออกเนี่ยน้ำก็จะดันออกปลายสายเสมอทั้งสวนแล้วทีนี้เปิดมาก็สวยแล้ว ขณะตอนนี้ก็ถือว่าโอเคนะ แต่อยากให้แรงกว่านี้ก็เบาวาล์วเอา ลดประตูเอาตรงนั้นก็ได้หรือจะเพิ่มประตูแล้วก็ เนี่ยก็ยังเพิ่มได้อีกเพราะแรงมันยังเหลือๆอยู่เรา balance แล้วอาจจะเพิ่มไปอีกสักล็อกนึงก็ได้ฮะก็อยู่ที่เราจัดการระบบน้ำว่าเราจะใช้รัศมีประมาณแค่ไหน ฮะนี่ฮะ อ่า อ่าถ้าเพื่อนๆสนใจยังไงก็ลองสอบถามผมได้นะตามเบอร์ศูนย์ แปด ห้า แปด หนึ่ง สาม สี่ เจ็ด สอง เจ็ดฮะ ไอ ดี ไลน์ ดับเบิลยู ยู ที สี่ เจ็ด สอง เจ็ด ฮะผม WutJC บูรพาฮะก็มาอัปเดตเวลาเราติดตั้งโครงสร้างเสร็จแล้วก็มา test หน้างานให้เห็นเนี่ยเอ่อมันออกมาเนี่ยประมาณเนี้ยถามว่าถือว่าโอเคแล้วแล้วเปิดเนี่ยจนกระทั่งหมดแดดเลยได้เลยเนี่ยฮะ อ่าก็หลายๆแปลงที่ทำมีความพอใจเกือบทุกแปลงแค่นั้นเองครับก็อยากให้เพื่อนๆลองเอาไปพิจารณาดูถ้าเกิดมีปัญหาไฟตก ไฟเกินไฟไม่พออะไรเงี้ยเอาโซลาร์เซลล์ไปแก้ไขกับระบบสวนเราเนี่ยถามว่าตอบโจทย์เลยเนี่ยพอแดดแรงเนี่ยฟุ้งหมดทั้งแปลงเลยเห็นไหม อ่ะประมาณนี้ครับสวัสดีครับ